สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน เช้านี้ผมพาท่านผู้ชมมาเก็บฟางครับ ผมชอบเก็บฟาง แล้วผมก็เก็บตอนเช้า ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ ทำไมผมชอบเก็บฟางตอนเช้า 1ผมบอกตรงๆเลยไม่ร้อนครับเก็บฟางตอนเช้าไม่ร้อน นะครับ2นี่ฮะ ฟางเมื่อโดนน้ำค้างแล้วจะเปียก สามารถเก็บได้เยอะ นะครับแล้วก็สามารถอัดได้แน่นได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ฟางเยอะมากนะ เป็นนาที่อยู่ข้างๆไร่ของผมเองนี่แหละครับ เดี๋ยวเขาก็จะเผาผมก็เลยมาเก็บฟาง ไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์ แต่ลงแรงนิดนึง นะครับนี่ฮะ3ไม่คาย ตอนเช้านี้ฮะ ละอองฟางจะยังไม่ค่อยออกสาเหตุก็คือ ยังมีความชื้นสูง นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เก็บได้ครับเก็บแต่เช้าครับตื่นนิดเช้านิดนึง ก็สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็ ผมใช้คาดนะครับคาด รวมให้เป็นกองเป็นมัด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  นี่ครับ ผมทำมาแล้วครับเป็นมัด ไม่ได้เป็น นะฮะเป็นก้อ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 น นี่ครับพาท่านผู้ชมมาชมนี่ครับ ผมคาดไว้แล้วครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถ เราก็จะไปใส่ในไร่ ใส่ในป่ากล้วยที่ผมมีอยู่ ใส่ในต้นไม้ยามหน้าแล้ง แล้วก็ จะเดินน้ำหยด แต่ผมเดินไปเมื่อปีกายแล้ว ผมก็จะคุมไว้อย่างเดียว ตอนนี้ก็สามารถ ใช้ฟางคุมต้นไม้แล้วก็กล้วย ใช้น้ำ หยด1ครั้ง คำนวณแล้วว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ1เดือน เพราะฉะนั้นผมจะใส่น้ำหยดเพียงไม่เกิน4ครั้ง นะครับ เพราะอะไรมีฟางคุมฟาง คุมน้ำหยดลึกประมาณ30เซนถึง40เซน นะครับระบบน้ำหยดของผม หรืออาจจะมากกว่านั้น สามารถอยู่ได้เป็นเดือน นะครับเพราะว่าเรามีฟางคุม นี่ครับฟางที่ผมเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถ นี่ครับ ง่ายนิดเดียวของผมเทคนิคของผมเอง ผมเก็บตอนเช้าแดดยังไม่ขึ้นครับ นี่ครับ แต่จะแล้วก็ม้วนนะครับขูดม้วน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  แล้วก็หอบขึ้นรถ นะครับ เช้านี้ก็ พาท่านผู้ชมมาเก็บฟางนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านได้นะครับ ง่ายๆนะครับ พามาบอกกันนะครับ ถ้าเก็บตอนสายฟางจะแข็ง ฟางไม่นิ่มละเมื่อฟางไม่นิ่ม1จะได้น้อย2ก็จะแดดก็จะร้อน3ก็จะคัน เพราะฟางคันอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าใครมีตังก็ซื้อได้ครับก็ละ15 บาท20 บาท นะครับแต่ถ้าใครมีรถอัดก็ดี แต่ผมยังไม่มีนะครับรถอัดฟาง นะครับ นี่ครับ ก็เช้านี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชม เช้านี้ก็ สวัสดีครับ